บรรยากาศสวยมากๆ เลยครับผม เรือเห็นไหม จะมีเรือหลายลำเลยครับผม
ห้าตัวครับ
โอ้ย เช้าๆ ยืนแลรอกนะ ได้เวลาเก็บอวนแล้วครับผม กี่ครานี้ดักเลยนะ วันนี้มาเก็บอวนมาแลที่ว่าได้สักกี่ตัวแล้วครับ พูดถึงน้ำยังดักได้นะ แต่ว่าเก็บก่อนวะ มันเริ่มเป็นไคลเลย ไปครับ เดี๋ยวไปเก็บอวนกันเลยนะ ไปครับ วันนี้ผมเป็นตากล้องนะ ติดแล้ว ปลาหมอเห็นไกลๆ แล้วครับ ก็เดี๋ยวปลดปลาเสร็จถึงก็คือเดี๋ยวเก็บอวนกลับกันเลยนะครับ ปลาหมอครับผม เรียกว่าตอนเย็นก็ได้หลายตัวนะ แต่ว่าพอดีไม่ได้ทำคลิปครับผม แค่ไหน ตัวแรกครับ มันยังเลยครับผม ติดอยู่เลยล่ะ ปลาดุก ปลาดุก มีปลาดุกกัน ดุก มันเป็นดุกด่าง ปลาดุกกันครับผม ติดข้างฝาหม้อเลยนะ
น่าอร่อยกว่าด้วย
แค่ได้แล้วครับ คลิปนี้มาเก็บอวนนี่นะ นี่พูดถึงถ้าดักต่อก็ยังได้นะ แต่ว่าขอเก็บก่อนครับผม โอเค ได้สามตัวแล้วครับ 6 เซนครึ่ง 7 เซนนะ มันก็ติดตัวใหญ่ๆ ไปนะ
ถ้าคนตกผมถือไว้เลยเดี๋ยว
<laughs>
กันตีดักยังดังอยู่นี่
เลย ไม่มีใครโล่เลย ถ้ากลางคืนด้วยเลย เห็นไม่มีใครแหลงถึงไงเลย ก็ให้ดูวิถีชีวิตคนใต้นะครับ มีหลายคนนะครับ คอมเมนต์พูดกันมาว่า ว่าให้แนะนำวิถีชีวิตคนใต้ ว่าเหมือนกับคนภาคอื่นไหมนะ เหมือนกันเลยครับผม ภาคอื่นก็มีนะครับ ลอยกัดดักอวนในแบบนี้นะ บ้านเราก็พอหน้าน้ำแบบนี้ก็หากินแบบนี้ครับ ดักไซนะ ธงเบ็ด ดักอวน ดักกัดนะครับ อ๋อ นู่นติดแล้ว ติดแล้ว ชุนอยู่ไกลๆ ปลาช่อนเลยซะ นู่นชุนอยู่ไกลๆ ครับผม ปลาอะไรครับผม ชุนอยู่นะ สลิดซะ อ๋อ ปลาหมอ ปลาหมอ ติดสองตัวอยู่ถึงกันเลยนะ ปูครับ ตัวนี้ตัวกัดอวนเลยครับผม ทำเหยื่อลั่นได้ครับ ครับ ก็เสร็จไปหนึ่งหัวนะครับ เสร็จไปหนึ่งสายนะ สายนี้ก็เก็บกลับเลยครับผม เดี๋ยวไปดูหัวอื่นกันต่อแล้ว ครับ ก็เก็บอีเม็ดเลยครับนะ ก็เดี๋ยวไปแลหัวนู่นหลาต่อเดี๋ยว มันเป็นลุ้นอวนใหม่กันนะ อวนเก่าไม่ต้องลุ้นครับ อวนใหม่สองหัวเนี่ยครับ อวนใหม่มีลุ้นหวาครับ ติดเลยเห็นนะ พอลงไปถึง ปลาหมอติดแล้ว สองตัวเลย หญ้าหยับมากตัวฮิตวัวนี่นะ ข้างหน้ามีติดครับผม ยังเป็นนะ เห็นฉุนอยู่เล็กเดียวนี่ ไอ้เนี่ย
ติด
ปลาลาดครับผม ทางอีสานว่าเขาเรียกปลาอะไร แต่มาปลานี่ปลาลาด ปลาตอง
เดี๋ยวปลาตองนะ
เออ เดี๋ยวปลาตอง ทางอีสานเรียกปลาตองไหมครับ คอมเมนต์มานะ แต่ทางใต้เรียกปลาลาดนะ
ได้ยายหน้าติด จริงวันนี้
นั่นนะ มีปลาหมอติดอยู่ข้างหน้า ยังมีติดครับผม เอาปลาดุก ปลาดุก ไม่ใช่ปลาหมอ ปลาหมอ ปลาดุกอะ หมอ ปลาหมอ ครับ ปลาหมออีกตัวครับผม ครับ ก็อวนใหม่สองหัว เราก็ หัวที่สองก็ได้มาสองสามตัวนะครับ ก็เดี๋ยวเก็บขึ้นเลยเหมือนเดิมครับผม ก็เดี๋ยวไปลุ้นอวนเก่ากันต่อนะ <laughs> มายืนแลอยู่ แลอวนกันมาได้ไหม <laughs> อวนเก่าไม่ค่อยติดครับนะ ก็เดี๋ยวไปดูปลาร่วมมาเล่นกันเลยนะครับ เดี๋ยวขอเก็บอวนก่อนครับ อวนเก่าไม่ค่อยติดเลยครับนะ ติดตัวเดียว ปลาป๊อกเลย ปลาป๊อก ปลาป๊อก ปลาหางแดงนะ ไม่รู้ปลาอะไรครับผม ครับ เอาทำปลาส้มนะ จานนี้ทำปลาส้มกินด้วยครับผม มันคล้ายๆปลาตะเพียนนะ แต่ไม่ใช่ปลาตะเพียน โอเคครับ เดี๋ยวเก็บอวนก่อนแล้วนะครับ ก็เก็บอวนเสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาสรุปปลาอวนให้เลยนะ นี่ครับผม ได้พอกินแต่ว่าไม่มากครับผม นี่ปลาอวนครับผม ปลาดุกยังเป็นตวงนะ โอเคครับ เดี๋ยวไปเก็บไอ้โหก่อนนะ ครับ เก็บไอ้โหกันเลยนะ เดี๋ยวที่ติดลงสักตัวไหม เพื่อมันลงเข้าไปสักตัวสองตัว ถ้าเกิดว่าคืนนี้ไม่เข้าก็ซวยทั้งสองเลยนะ ในคืนว่าก็ไม่ กันถ้าจับถึงไม่ฉุนก็ไม่เลยอะ <laughs> ไม่แล้ว ไม่แล้วครับผม ติดแต่ปลาดีเพน <laughs> ปลาดีเพนครับผม เราครับผม ดีแล้วแหละที่เก็บ <laughs> ปลาดีสองตัว โอเคครับ เราไอ้โหเราติดแต่ปลาดี
ไม่เห็นอะไรดีลูก
เอา ที่ว่าแหกตรงไหนมั่งวะ
ขึ้นมาดิ
ใช่ไหม เดี๋ยวก็ไปยันที่บ้าน
แหก
เอาทางห้าท่ะ
เดี๋ยวนะ
ติดแต่ปลาดีก็เทปร้อยนะครับ ปูสองตัว ร้อยไปเลย เอาแต่ปลา เอาแต่ปลาอ้วนพอ ปูก็ปล่อยไปกันครับผม ปลาดีนี่พูดถึงต้มส้มกินด้วยกันนะ แต่มันไม่กี่ตัว ครับ คลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วนะครับผม เป็นคลิปมาเก็บอวนกันนะครับนะ น้ำก็พูดถึงยังดักได้นะครับ แต่ว่าขอเก็บก่อน โอเคนะครับ ใครที่ว่าเข้ามารับชมคลิป เพิ่งมาเจอช่องก็ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วครับ ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าลาครับผม สวัสดีครับผม